ข่าวเด็ด789 ปืนกลดวลเพชร ปืนกลชำนินาบอนได้คิวขึ้นดวลกับเพชรอพิมลศรีในพิกัด121ปอนด์เป็นคู่รองศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์วันจันทร์ที่19 ตุลาคมนี้ณเวทีมวยธนกรสเตเดียมกระดูกมวยการผ่านมวยพอกันไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะต้องเบียดสู้กันอย่างสนุกแน่นอนเพชรละพาเสียบูน่ารักเมื่อช่วงเช้าของวันที่14 ตุลาคมที่ผ่านมาเสี่ยแขกพีเคแสนชัยได้ตัดสินใจถอนชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมออกจากการชกกับน่ารักปอประจักษ์เป็นคู่รองศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่18 ตุลาคมนี้เนื่องจากสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรทางทีมงานจึงนำเอาเพชรละพาสอโสพิษขึ้นดวลกับน่ารักแทนในพิกัด125 ปอนด์เชื่อว่าเกมการชกต้องออกมาอย่างสนุกตื่นเต้นประทับใจแฟนมวยแน่ ครั้งหน้าขอจ่ายค่าตัว 50,000 บาทเชฟบุญธรรมภาคโพโปรโมเตอร์ผู้จัดศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์รู้สึกประทับใจในฟอร์มการชกของฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญที่ชกออกมาสนุกถูกใจคนดูทั้งในเวทีและทางบ้านขยันออกอาวุธมีความพยายามที่จะเป็นผู้ชนะสูงซึ่งตรงตามคอนเซปต์ของรายการที่ต้องการให้นักมวยชกกันออกมาสนุกตื่นเต้นเร้าใจคนดูทางเชฟบุญธรรมจึงขอประกาศว่าครั้งหน้าหากฟ้าเป็นหนึ่งได้มีโอกาสมาชกที่ศึกเชฟบุญธรรมมวยไทยออนไลน์อีกจะขออนุญาตเสี่ยแขกจ่ายค่าตัวให้กับฟ้าเป็นหนึ่งจำนวน 50,000 บาทเพื่อเป็นการตอบแทนความตั้งใจของนักมวยหวังว่าทางเสี่ยแขกและทีมงาน PK คงจะไม่ขัดข้อง สมิงเดชหนักใจหลังขาวยาวใหญ่ศึกมวยมันวันศุกร์ที่ 23 ตุลาคมนี้คู่เอกจะเป็นการพบกันระหว่างสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมกับหลังขาววอสังประภัยในพิกัด 132 ปอนด์ล่าสุดเสียยะเมืองชนเผยไฟนี้ยอมรับว่าหนักใจเนื่องจากหลังขาวเป็นมวยที่รูปร่างสูงยาวใหญ่แต่ว่าล้างสังเวียนไปนานหลายเดือนในขณะที่สมิงเดชชกอยู่สม่ำเสมอสภาพร่างกายได้เปรียบเชื่อว่าเกมการชกต้องออกมาอย่างสนุกแน่เพจมวยเด็ด789และ YouTube มวยเด็ด789ถ่ายทอดสดในเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ปราบพิภพฟิตบูรอบ8คนปูนเสือปราบพิภพเอราวัณยืนยันสภาพร่างกายสมบูรณ์เต็มที่พร้อมที่จะขึ้นชกกับเดโชเล็กปอบริลักษ์ในการชกมวยรอบปูนเสือรอบ8คนนัดแรกในศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่25 ตุลาคมนี้มั่นใจในจังหวะฝีมือต้องดักสาดแข้งต่อยหมัดเก็บ2แต้มแรกในรอบ8คนมาครองได้อย่างแน่นอน เสี่ยโบ๊ทจัดคู่เดือดศึกมวยมันวันศุกร์บวกสอกาแฟมวยไทยวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้พร้อมระเบิดความมันกัปปิตันบู1ล้านเล็กในพิกัด140 ปอนด์แสงมณีซัดรุ่งกิจพิกัด138 139 ปอนด์แฟนมวยห้ามพลาดไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน